กค้าก็แค่จ่ายตามเงื่อนไขของบัตรในแต่ละบิลใบแจ้งยอดได้เลยนะคะค่ะแล้วก็พอจบปีครบปีค่ะ คุณจะต้องมีเงินเก็บอยู่ที่ 24,300 บาทค่ะไม่เป็นภาระแยกจ่ายต่างหาก แล้วก็ไม่ได้ไปเป็นภาระบวกเพิ่มจากยอดขั้นต่ำของคุณที่เคยชำระอยู่นะคะ
ครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ว่างครับ
ยอดเต็มแล้วก็ลูกค้าน่ะ สามารถชำระตามเงื่อนไขของบัตรเป็นยอดขั้นต่ำได้ ถ้าลูกค้าชำระอยู่ก็คือเก็บเงินออมค่ะ ไม่ได้เป็นประกันเบี้ยทิ้งสูญเปล่านะคะ คุณอาทร
ครับผม
นะคะค่ะ ลูกค้าอยู่ครบสัญญา ลูกค้าได้รับเงินคืนทุกบาททุกสตางค์โดยที่ว่าคุณส่งเพียงแค่ยอดออมอะค่ะเป็นเงินเก็บเงินออมของคุณเอง100%นะคะ
โอ้กินง่ายว่าต้มกบเนี่ย
โอเคครับ เดี๋ยวยังไงขอบคุณมากพี่ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับผม
โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ลูกค้า
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
มูนี่มันบ่ได้บอกมันบอกไปเรื่อยๆเลยบอกยาวคือหยังนี่นะบอกจนโคข่อย
เอ้าว่าสวัสดีครับพี่น้อง
เอ้า
อู้มันทายแล้ว
เอาเลยบ่
เอาเลย เอาเลย
แหมครับสวัสดีครับ
โอ้
พ้อกันอีกแล้วครับวันนี้กะ
มื้อนี้
สวยแน่อยู่บ่นี่โอ้ตะเวนก็
นั่งฟังเพิ่นเว้าอยู่ จักเว้าหยังเอ้าพี่น้องเอ้าตักตักเอามื้อนี้มี
มีหยังอะเมนูหยังมื้อนี้
ตามเมนูตามคำเพิ่นขอ
โอ้
อื้อหือ
ปาด
ต้มส้ม
ต้มส้มกบครับ
โอ้โหตัวใหญ่เลยพี่น้องโอ้โหเลยมึงติดละโอ้โห
โอ้มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้
เอ้าลืมเอิ้นผู้สาวกินน้ำวังหันโทรมาวังหัน
ย เนาะเจ้าก็บ่เอิ้นเพิ่นนำนำ
อื้อหือ
โอ้จะแซ่บจ้ะ
เอ้า
แจ่วก็พอแจ่วบ่เนี่ยโอ้ก็หิวข้าวเด้เนี่ยบัดนี้
โอ้ยโอ้ยเอ้าพี่น้อง มาครับมาครับ สวัสดีครับอู้ลืมสวัสดีพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง กับเฮียตั้มหำต่งกับอาจารย์อ๊อดหลอยสีมื้อนี้
เอ้าผู้ใดไปได้กบมาแต่ไส
ข่อยไปยามบ่วงหนูมื้อเช้ากบถึกบ่วงหนู
อ้ายยะ
มันก็เป็นทั่วทีปทั่วแดนเนาะ
เนาะ
เออ
ข่อยละเงิดโอ้แต่ว่าเป็นตาแซ่บอยู่ครับโอ้หอมห่วยๆแล้วเนี่ยเทออกเลย
อ่ะ ซดน้ำกินเลยครับพี่น้องมื้อนี้
ข่อยหิวข้าวอ่ะไปกินกับข้าวเด้อ
อื้อหือ
โอ้ข้าวเหนียวก็มีครับ
รสเด็ดรสเด็ดพี่น้องเจียว
โอ้นี่ได้อาวุธแล้วบัดนี้
อื้อหือมันคือเพราะว่ามันแซ่บเบา
นี่แหละนี่ต้มส้มกบบักขามอ่อนมันก็บ่มีใบเนาะเด็ดจะหน่วยมัน
อื้อหือนี่แล้วบักขาโอโยนี่แล้วพุ่น
โอ้เป็นจังได
เฮ้ยคักไปหยัง
ซดน้ำมัน
กินจุ่มมัน บ่กิน
บ่กินน้ำไม้ข่อย
สุดยอดเอา
โอ้
ขาโอ้อันนะ
ขาหนาก็ได้ เนี่ย
บีแข้งมัน
ครับ กะคันบ่มากินนำกันก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อเนี่ย เมนูนี่ ต้มส้มกบครับ แซ่บ
เหมือน นี่หยังมัน
หนังล่ะเนาะ
อันนี้ไส้มัน ไส้กบ
มาเด้อ อันนั้นหัวไชไข่
บ่
น้ำซุปมัน
หิวข้าวสิตาย เขาละโทรมา
หาแต่แนวแซ่บๆ มากินเนาะ เฮาก็ได้ โอ้ แล้วก็ได้ โอ้ เอา มีแข้งนั่น กินจุ่ม กินจุ่ม
ป๊าด ยับเข้ามาใกล้ๆ ได้ไหม โอ้ย สุดยอดว่ะ
สุดยอด มือรอดก็ได้อยู่
สะโพกมันพี่น้อง กระดูกอ่อนป่นนี่ โอ้ย สุดยอดเลยเนี่ย มึงนี่ ยำกระดูกเกาะเกาะเนี่ย
แซ่บ จำใจบาน แจ่วก็เป็นตาจ้ำคือหยัง แจ่วน้ำมะขามเปียกครับ
กระดูกมันแข็ง มันตัวใหญ่
โอ้ อยู่แล้ว
โอ้ โอ้ เอาเลย เราเรียกฝูงบินต่ำ บ้า แจ่วก็สุดยอดว่าเอา เนี่ย ตรงไป เอาแม่ มัน
พวกของแซ่บ นี่ครับ เป็นต้มส้มกบครับ ของแซ่บบ้านเฮา อีสานบ้านเฮานะครับ โอ้ย กบกับมันดีคือหยังนี่เนี่ย โอ้โห ตับก่อน
ตับไตไส้พุง โอ้ย ป่นหมกใส่ปีกล้วยก็สิแซ่บอยู่ แต่จังซี่ก็แซ่บ
มันได้หลายเมนูอยู่
หนังมันเอาเลยเด้อ
มาไปเนี่ย มาครับ มันผักพยนต์น่ะ โอ้ โอ้ มันตกครับพี่น้อง
ผัดเนาะ นี่เนาะ
ผัดเผ็ด หมกใส่
โอ้
ปี
หยุมเลยบ่ อื้อหือ
นี่หนังกบเด้อครับ ผู้ใดกินกบบ่ได้กินหนังครับ ซ้ำบ่ได้กินกบนั่นล่ะ
แม่นบ่
ต้องลอกถิ่มหนัง
ซิมเบิ่งนำแหน่ ขนาดหนัง อื้อหือ อยากดูดหัวมันเนี่ย
เดี๋ยว จองคนละตัวแล้ว
อ่ะ ไข่เนาะ
ฮะ
สดฮ้อน
เขาได้หัวหนึ่ง กินเลยครับ กบนี่แซ่บ บ่ต้องย้านปากเปดอก
ย้านท้องแห้งนี่วะ
นั่นจะบ่ได้กินน่ะ
อื้อหือ อู้ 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 เอา เอา ข่อยกินขามันเด้อ
เอาเลย เอาหัวกับหนังไว้ข่อยก็ได้ โอ้ จ้ำแจ่ว ครับ งามๆ
เอานี่ขา
เดี๋ยวเห็นหัวกบอยู่
บ่ นี่เด้อ นี่ บังโอโอโซ่เพิ่น ข่อยสิเอาสันหลังมันมาเนี่ย พี่น้อง
แจ่วเผ็ดๆ ต้มก็สดน้ำฮ้อน แซ่บเลยครับว่า
ป่นก็แซ่บ เฮ็ดหยังก็แซ่บ กบ ปิ้งแหมๆ สดน้ำก็แซ่บ อื้อหือ
กินกบหน่อยอย่าไปหาดอกหนังดอกหนังมันน่ะ
บ่
เสียของ มันแซ่บอยู่กับหนัง
นั่นบ่ หลายคนเพิ่นสิย้านเนี่ย สิย้านกบ เอาซิมมึง กบน้อยอะเอามานึ่ง ตะกี้ถ้าเป็นน้อยๆแม่นึ่งให้กิน โอ้ย กินแจ่ว กบเฒ่ามันสิหยาบ
รสหน่อย แซ่บเป็นขี้มูกได้เด้อข้อยก็ได้
นี่ขามัน
พูดได้ว่าขามันนั่นน่ะ
มันบ่มีขาดอกกบ
ขากบ โอ้ย ว่ามันถืกนะ
อื้อหือ
น้ำซุปก็แซ่บเด้อครับ
ข้อยว่าเฮานั่งผิดทางเด้
ฮะ
นั่งผิดทาง เจ้าต้องนั่งทางนี้ ข้อยนั่งทางพุ้น
แม่น
มันจะหนักคนละข้าง มันส้นกัน
ตำกันนี่
บ่เป็นหยัง จำไว้เด้อ อย่าลืมเด้อมื้อหลัง
กินได้คือเก่าละ
มึงมันบ่ถนัด
ซดยากเด้อ โอ้ย
<laughs>
ก็ห่วงหนังกบข่อยอยู่พี้
เอาเลย จิ้มเลยนั่นแหละ
เอาเลยวะ
ขาตักมาให้ก็บ่กิน
โอ้ย ข้อยบ่มักขา ข้อยมักหัว
โอ้ ปาด เอา พี่น้อง เอาน้ำอีกวะ
เดี๋ยว ขอก่อน คำซ้อน
บ่ว่าน้ำซุปไหม โอ้ สุดยอด สุดยอด มีเนื้อขา กินเนื้อขานะ อื้อหือ ว่าอย่าไปก้มกินไหมล่ะ เพิ่นสิบ่เห็น
เดี๋ยวอายเพิ่นเนาะ
บ่อายดอก อายบ่แซ่บส่ำตอนดอก
แซ่บหลาย
สุดยอด
เอาเลยครับ
อื้อหือ คือลิ้นยำดูกแท้
ดูกกบมันบ่หยาบหรอก
โอ้ แซ่บว่าเอา
ครับ
สุดยอดว่ะ โอ้ ห่วย แค้นบ่
แค้นหัวกบ
โอ้ยเนาะ เฟิดเยี่ยมหมอมีแต่กินเหล้า
เอากินกบบ่มีบ่ คือกินแต่กบคือบ่ได้กินเหล้า
ตัวเพิ่นไร
อ๋อนะ เช็ดขี้มูกหน่อยก่อน
กินน้ำลงไปก็สิอิ่มๆเลย สดอีกบ่
ข่อยก็อิ่มแล้วเด้
ฮะ
ข่อยก็อิ่มแล้วเด้
อิ่มจังได๋ เอาให้มันเบิด
โอ้ หมดสามโตแล้วเนาะ
บ่ เอาให้มันเบิด ซดน้ำมันเบิดหม้อเนาะ มันแซ่บหลาย
โอ้ โอ้ ทั้งขี้มูกทั้งน้ำตา
เอานี่ขาก่อนนี่ กินขาเพิ่นเบิ่งก่อนนี่ เอา
ขาหยังอีก ขากบติ
โอ้ ขอโทษนะครับ
โอ้ โอ้ เอาอีกแล้ว ชักโครกนะ
ขอโทษ ขออภัยครับ
โอ้ นี่ขากบครับ กบใหญ่ครับ กบใหญ่ เปียดีแท้วะ
โอ้โห
เอาเลยวะ
เอาเลย
อ๋อ มือก็ทั้งเอียบโอกๆอยู่ มือก็สั่นฝ่ามือ อ่ะ
เอ้า ปาด แข้วคนก็ดีเนี่ย
คือ
เป็นจังได
รสชาติกลมกล่อม มีเนื้อกรอบ ดูกกรอบ
ข่อยก็กินแต่ขานี่แหล้ว ข่อยมื้ออื่นข่อยบ่กินบ่เป็น เจ้าก็ได้ขาบักสองขา
มันกินเรื่องหอนเนาะ แต่ก็แซ่บอยู่
แซ่บแซ่บ ผู้ใดบ่กินกบก็ขออภัยไว้นำเด้อครับ เอฟซีเพิ่นขอมาต้มส้มกบว่าหั่น เอา ผมก็จัดให้ อยากดูดหัวเพิ่นแล้ว เอา อิ่มไป
อิ่มแล้ว
สิพาลูกไปไสก่อนมื้อนี้
ไปหาหมู่
เนาะ
สวนสัตว์
เดี๋ยวพาไป
นะ
เอาครับผม
จัดไปแล้วครับ
มื้อนี้ผมกับอาวก็สิขอกราบลาเด้อครับ การกระทำใดวาจาใดพฤติกรรมใดบ่สุภาพก็ขอโทษไว้นำนะครับ สำหรับคนที่มักก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับคนที่บ่มักก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ คลิปนี้สร้างขึ้นให้พี่น้องได้เบิ่งเพื่อความบันเทิง แล้วก็ตามเอฟซีเพิ่นขอมา ไปละครับ การกระทำใดวาจาใดบ่สุภาพก็กราบขอโทษไว้นำเด้อครับ สวัสดีครับ